เอาเอา
สามสิบ สามสิบโอ้ห้าสิบห้าสิบหกสิบ
ได้หกสิบบ่
หกสิบประมาณหกสิบ
หกสิบ
เออหกสิบเลย
ห้าสิบเก็บจะหกสิบ
ได้ได้หกสิบ
เออ
ของไม้บรรทัดสองอัน
ดอก สองเจ็ดสามเขาเออเลยมีจริงเนี่ย
เรียกแม่มาเลย นะคะหักอะ
มันขึ้น
เป็นตูมใหญ่ๆอย่างนั้นแหละ
ไอมีไล่จากนั้นนะ
โอ้
มันหนักกี่กิโลเนี่ยพี่
สงสัยได้สักสองสามโลนี่แหละ อันนี้จะเป็นตูม
เมื่อวานนี้หลอกเล็ก
โอ้โหดอกเดียวนี่กินทั้งบ้านเลยเนาะ
ตั้งต้มแล้ว
เขาเรียกเห็ดไฮเขาก็เอื้นเรียกเห็ดอะไรเห็ดตีนแรดเขาก็เรียก เพราะว่ามันเรียกคนละภาษากัน ไปเก็บที่วัดค่ะ
อืม
แต่ละหมู่บ้านเรียกไม่เหมือน
เป็นเป็นป่าเป็นป่าหรือยังไงครับ
เป็นเป็นป่าเป็นสวน
ค่ะมันเป็นป่าเป็นป่าต้นไม้อาจารย์ไปรดดอกไม้แล้วก็เลยไปดูก่อนว่าเห็ดมันออกหรือยัง เพราะว่าเคยเอาแล้วมันไปดูมันออกแล้วมันดอกใหญ่
มันเกิดอยู่วัดนะเนี่ย
สวยดีอยู่
เห็ดเห็ดพวกนะที่มันออกทางบ้านนะเอาไปกรุงเทพนะเอาเอา
สามสิบ สามสิบโอ้ห้าสิบห้าสิบหกสิบ
ได้หกสิบบ่
หกสิบประมาณหกสิบ
หกสิบ
เออหกสิบเลย
ห้าสิบเก็บจะหกสิบ
ได้ได้หกสิบ
เออ
ของไม้บรรทัดสองอัน
ดอก สองเจ็ดสาม.